สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเซียนมอยเขย่าอ๋อ 5 สเต็ปสัญชาตญาณ เป็นรายการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลย การพบกันระหว่างอันเดอร์ร่ากับอังกฤษ ผลงาน 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้าน ชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ทำไป 4 ประตู เสียไปทั้งหมด 10 ประตู อยู่อันดับที่ 5 ของกลุ่ม I มาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลย แบ่งเป็น 3 เกมในรายการชนะ 2 เสมอ 1 อันดับ 1 ของกลุ่ม ซึ่งผลได้เสียต่างกันลิบลับนะครับ ผมไม่ต้องคิดเยอะเลย จบเกมขอฟันธงอังกฤษบุกไปคว้าชัย 3-0 คู่ต่อมาการพบกันระหว่างสวิตกับไอร์แลนด์เหนือ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านสวิตเนี่ยชนะ 1 เสมอ 4 โดย 2 เกมในบ้านล่าสุดชนะ 1 เสมอ 1 อยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่ม C ส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุด ไอร์แลนด์เหนือชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 2 เกมล่าสุดที่ไปเยือนชนะทั้ง 2 เกม อยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่ม มองแบบขาดๆเลยนะครับ ผมว่าสวิตเปิดบ้านเฉือนไอร์แลนด์ 1-0 ต่อมากันคู่ที่ 3 มอลโดว่าพบกับเดนมาร์ก ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านไม่สู้ดีนักนะครับ ชนะ 1 แพ้ถึง 4 โดย 3 เกมในรายการล่าสุด แพ้ทั้ง 3 เกม ทำไป 1 ประตูเสีย 5 ประตู อยู่อันดับท้ายของกลุ่ม F ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือน 5 นัดหลังสุด เดนมาร์กทำไป 11 ประตู เสียเพียง 3 โดย 3 นัดหลังสุดในรายการนี้ ชนะทั้ง 3 เกม ทำไป 8 ประตู เสีย 0 ประตู อยู่อันดับที่ 1 ของกลุ่มในขณะนี้ ผมกล้าพูดเลยว่าเดนมาร์กบุกไปถล่มมอลโดวา 3-0 คู่ที่ 4 การพบกันระหว่างฮังการีกับแอลเบเนีย ผลงาน 5 นัดหลังสุดของฮังการี โดยแบ่งเป็น 3 นัดในรายการ ชนะ 1 แพ้ 2 ทำไป 2 ประตู เสีย 6 ประตู อยู่อันดับที่ 4 ของกลุ่ม I ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างแอลเบเนีย 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 3 นัดหลังสุดในรายการชนะ 2 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับ คู่นี้ผมขอฟันธงว่าฮังการีเปิดบ้านเฉือนแอลเบเนีย 1-0 แล้วมาดูกันที่คู่สุดท้ายนะครับ การพบกันระหว่างโปแลนด์กับซานมาริโน ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้าน ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำไป 15 ประตู เสีย 7 โดย 3 นัดหลังสุดในรายการนี้เนี่ยครับ ชนะ 2 เสมอ 1 อยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่ม I ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือน 5 นัดหลังสุด ซานมาริโนเรียกได้ว่ายับเยินนะครับ แพ้ทั้ง 5 นัด ทำไป 2 ประตู เสียถึง 19 ประตู ฟังไม่ผิดนะครับ โดนเป่ากบไปถึง 19 อยู่อันดับท้ายของกลุ่ม ผมขอฟันธงโปแลนด์เปิดบ้านชนะซานมาริโน 5-0 ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ 5 สเต็ปสัญชาตญาณ ของเซียนมอยเขย่าอ๋อ ถ้าใครที่ชอบที่โดนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซียนมอยเขย่าอ๋อด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเจอกันพี่น้อง